สัปดาห์ที่ สี่ เหลือผู้เข้าแข่งขัน สิบสาม คน กับบททดสอบ Flash Dance ใน Master Class ที่ mentor หญิงเป็นผู้สอนครับ
ต่อไปเลยค่ะ อี พี สี่ พินีนะคะ เข้าห้องดำใช่ไหมคะ อี พี สี่ master class ชนะเลยค่ะ
ชนะอะไรคะ
ชนะ dancing
Of course
เต้นค่ะ
แล้วถ่ายรูปด้วยค่ะ
แบบตอนตอนมันเต้นนะทุกคนแบบ
ดูสนุกอะดูสนุกอยู่คนเดียว
enjoy ไง enjoy แบบตัวเองไง
ข้อได้เปรียบของเขาคือเขามี body ด้วยค่ะ แล้วเขามี inner ใช่ไหม
มันตีโจทย์แบบแตกแตกละเอียด
แต่เดี๋ยวก่อนซาบิน่าก็ไม่ได้เบานะ
เฮ้ยเราชอบซาบีน่าเต้นมากอะเท่มากอะ
คือซาบีน่าเขามีความเท่ เห็นไหม
เขามี
มันจะได้ลายที่เป็นอีก feel
เขาเป็น movement ที่ sharp มันก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน
นี่ออกไหนแล้วคะ
รัชดา
ไม่ค่ะพี่หญิงหนูไม่ใช่เด็กทองหล่อค่ะรัชดาและ อาร์ ซี เอ ค่ะ
ตอนตอนที่กลับไปดูอ่ะมีการบอกว่าซาบิน่าก็ซาบิน่าเหอะ
สวยไฮโซก็สวยไฮโซไปเถอะ
ใช่
เจอรัชดาเข้าไปเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ ซาบิน่าก็ซาบิน่าเจอมิลาฮาเฮไปเฮ้ย
มิล่าผมหนูสวยมาก ถ้าหนูสะบัดได้หนูจะสวยมาก สะบัดพร้อม
คราวนี้มาถึงแคมเปญกระโดดแทมเบอรีนเออ
โดดแทมเบอรีนใครเคยโดดมั่งเขาไม่เคยโดดเลย
เออไม่เคยโดด
เคยโดดเหรอ
เคยอยากจะเล่นนะ เคยอยากจะเล่น
คือไม่เคยคิดจะเล่น
ไม่เคย
กลัวแบบไม่รู้ดิกลัวไม่ชอบเล่นอะไรแผลงๆอย่างเงี้ย
เจ็บเข่า
ไม่พอไปดูนะแบบตกใจเหมือนกันทีนี้อ่ะแบบล้มแบบจะล้มอ่ะมันเหมือนแบบ
นี่จะใช่ไหม
เจ็บเข่า
นี่ล้ม
นี่ล้มจริงนี่เกือบจะล้ม
นี่
ตัวเองได้
พอไปย้อนดูนะพี่ลูกเกดแบบอีอีอี
คอยฟังพี่เกดถ้าพี่บอกอุ้ยขนลุกโอเคเอาแบบสวยโก้เพราะเราอยากให้มันอยู่ใน story เดียวกันโอเคไประวังขาค่ะถูกต้องถูกต้องเอาขึ้นทำไมใครเอาขึ้นเพื่ออะไรเอาขึ้นเพื่ออะไรอะเอาลงมาก่อนอะคนต่อไปเอาขึ้นทำไมถอดให้เพื่อนเดี๋ยวนี้เลยเอาขึ้นเพื่อ เหมยอยากเงยหน้าเยอะเอาหน้ามาทางนี้
วันนั้นขนาดเหมยอ่ะไม่น่าเชื่อ
ภาพยังสวยเลย
สวยมากวันนั้นขนาดเหมยอ่ะดูภาพแล้วยังแบบโหเอออยู่กลุ่มนี้แหละถูกละ
ไม่เพราะว่าพี่เกดเขาบิวดีด้วยอ่ะ
คือ week นั้นก็แอบทำใจเหมือนกันนะต่อให้แบบ week ก่อนหน้านั้นออกมาโอเคหรือแบบอะไรก็ตาม
หมายถึงโดดใช่ไหม
ใช่เพราะรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ค่อยโอเคเนาะเออ
ฉันอายมากทำไมเขาต้องตัดด้วยกระโปรงเปิดตัดทำไมหนูอาย
คุ้มหัวไงพี่บอกว่าเปิดอีกเปิดอีกแล้วไปเปิดเลย
โชว์ของอีกแล้วตลอดเลยพี่หญิงบอกว่ากระโปรงสูงอีกมิลากระโปรงสูงอีกถกขึ้นมากระโดดปุ๊บลมตีกระโปรงปิดหน้า
หนึ่งสองสามอยาก
สัปดาห์ที่ ห้า ผู้เข้าแข่งขันเหลืออยู่ สิบสอง คน พวกเธอได้เรียนแต่งหน้ากับพิธีกรรายการโมเมพาเพลิน
วันนั้นจำได้ฉันกัดเหมยไปเต็มที่เลยแต่ไม่มันจริงๆนะเพราะว่าเหมยแต่งหน้าไม่เป็นแล้ววันที่พี่ปาร์คสวยมากแต่งแบบสวยสวยมากๆทำไมพี่ปาร์คไม่ได้
อายไลเนอร์ยังสวยเลยค่ะแต่ชอบหน้าเหมยมากเลยหน้าเหมือนสะใจฉันไม่สวยแต่ฉันชนะ
สาวเซ็กซี่ที่ดิฉันชอบมากที่สุด คนกลางค่ะ
คนกลางคือน้องเหมยครับ
น้องเหมยค่ะเชิญค่ะ
ต้องยอมให้เขาเพราะว่าตลอดตลอด week เลยนะเขาจะโดนว่าตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนิดนึงอ่ะเขาจะโดนว่าพอบอกพอบอกว่าเป็นเหมยได้อ่ะเราก็แบบเออให้มันเถอะให้มันบ้างเพราะว่าคือมันโดนตลอดเลยอ่ะโอ้ยพี่ตาลดูเป็นเจโรมากเลย
ที่ตาลแต่งอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเฉดของเขาอยู่แล้วอ่ะแต่ก็โอเคแหละที่ตาลได้เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูโอเคแคมเปญเป็นไงมั่ง
เร็วร้ายมากลื่น ไม่มันยากเนาะใส่ส้นสูงแล้วเดินแบบโขดหิน
ตอนไปรับโจทย์อ่ะโอ้โหแล้ววันนั้นเป็นไงเดินเป็นไงบ้าง
เดินแบบก็คือยอมรับมันไม่โอเคเพราะแบบฉันไม่ชอบไอ้ฉันบอกตรงๆมันทรมานจิตใจ
แต่ซาบีน่าดูเท่นะ
ใช่
เป็นเซ็กซี่มากเลย
ชอบแบบตอนยืนตรงบันไดอ่ะตอนที่เอาขาไปวางแล้วมันแบบ
อืมนั่นแหละ
แล้วมันแบบหยุดเลยอ่ะเออ
ฉากนั้นเลยเด่นที่สุดละ
มันสำคัญมากเลยกับการทำงานทีมเปิด คนนี้สตรองมาก
คนสุดท้ายคือซาบีน่า
จังหวะดีมาก
นี่ก็ดูเป็นเสือในหน้าดุดีจัง
คนนี้เป็นคนที่ก้าวย่างจังหวะได้ดีมากแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรากลัวเขาว่า คือเขาทำให้เรารู้สึกว่าถ้าฉันเป็นเสือจริงๆฉันกินเธอได้
แล้วพอเดินเลย
คนนี้ก็เท่
ไม่ตอนตอนที่หนูดูอ่ะพี่ทรายอ่ะเด่นสุดเลยอ่ะ แบบเดินออกมาแล้วมันแบบ
สติดีสุดไงอีนี่สติไปแล้ว
ไม่คือวันนั้นน่ะคุยกันแล้วมันตกลงกันไม่ได้ว่าทุกคนอ่ะจะเดินแบบสัตว์เนี่ยจะให้ดูเป็นแบบ ซาฟารีไปเลยหรือว่าแค่ใส่ชุดสัตว์แล้วเดินปกติแต่ทรายไปดูม้าลายเดิน
แล้วเนี่ยเห็นหันหลังอะที่หันหลังลงมาจากหนูแบบโอ้โห
ไปดูม้าลายเดินแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อฉันต้องเดินเป็นม้าไม่ใช่ม้าเดินเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่หญิงบอกว่า เดินให้เป็นม้าแบบ เหมือนเราเหมือนเรามีหางม้า
มีหางสะบัดไว้ก่อน
ใช่สะบัดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เลวไม่เลวแววตาดีแววตาดีเลย
แววตา
จังหวะจังหวะในการเดินดีมาก
แล้วก็ทีมพี่บอลชนะค่ะเย้ครั้งแรกใช่ไหม
Yeah แต่แบบเราก็ไม่ได้พลาดอะไรตรงไหนแล้วก็ ไม่ได้กังวลอะไรมากก็ดีใจ
เฮ้ยแต่ชุดสวยสุดนะ ดูเป็นแบบ
อยากให้มีมากกว่านั้นอะ
จะได้ปิดปิดหมดเลย จำได้ไหมหลังจากที่หงเดินกลับมา
จำได้เลย ขนลุกอยู่เลย
จำได้
เหตุการณ์ในวันนั้นมัน
มันเป็นวันแรกที่เริ่มแรงขึ้น
วันแรกเลย
มันจบจนวันนี้แหละความรู้สึกหน้าอย่างนี้เหรอที่พลอยคิดว่าจะเป็นดาราได้อะไรเงี้ยจำได้เลยที่ที่พี่เกดพูด
ถามเขานะ อยากเห็นว่าทำไมเขาถึงมีจุดมุ่งหมายที่จะมาแข่ง The Face เพื่ออะไร พูดได้เลยว่าตอบไม่ตรงคำถามทั้งคู่
นั่นก็เลยให้หง ได้อยู่เพราะว่าทั้งสองคนตอบไม่ตรงคำถาม แต่พลอยเห็นว่าหงเนี่ย ดูดีกว่าเหมย
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องแน่ๆ
ความจริงก็จะหาว่ารังแกเด็กนี่มันเป็นครั้งที่สองที่หงเข้าห้องนั้นน่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วครั้งนี้เขาไม่ควรที่จะอยู่
ตั้งแต่แรกที่พอเห็นเขาอ่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาเลวร้ายหรือว่าเขาเป็นคนสวย แต่พลอยเชื่อว่า The Face มันต้องการอะไรมากกว่านั้นน่ะพี่ลูกเกด พลอยรู้สึกว่าน้องเขายังมองสิ่งที่พวกเราทำอยู่มันเป็นเรื่องสนุก
น้ำพลอยกำลังบอกพี่ว่า หงเนี่ยหน้าแบบนี้เนี่ยสามารถเป็นนางเอกได้
แต่อาชีพของเราบางทีมันก็ไม่ได้ต้องการคนหน้าตาสวยอย่างเดียวมันก็ต้องการคนที่มีความสามารถนะพี่
ใช่ ใช่เห็นด้วยเลยใช่ พี่แค่พูดแค่นี้ไม่เป็นไรพี่ยอมรับใน การตัดสินใจของพลอยค่ะอาจจะเป็น strategy ก็ได้ไม่ว่ากันไม่เป็นไรค่ะ แต่ ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ
ฉันอึ้งเลยครับ ผมนี่อึ้งเลย
พี่พลอยแบบเออ ร้องไห้เลยอะ
อืมใช่ร้องไห้นานด้วยร้องแบบไม่หยุดอ่ะ กลับไปในห้องก็ยังร้องล็อกประตูด้วยนะ
แล้วแล้วที่ล็อกประตูอ่ะคือแกยังร้องต่อ
ก็คือ ไม่ก็คือพี่เกดอ่ะจริงๆแล้วก็เห็นว่าพี่เกดจะเดินเข้ามาคุยด้วยแต่พี่พลอยไม่ยอมก็เลยล็อกประตูแล้วไม่ให้เข้าแล้วก็ร้องต่ออืม
อ่ะแล้วพี่เกดเขาไม่โกรธเหรอพี่พลอยไปล็อกประตูอะ
ไม่รู้ก็ตอนที่พี่นิกเดินออกมาพี่เกดก็ยังยืนรออยู่นะ
อ้าว
ใช่ก็ยืนรอจนแต่ก็ยังไม่คุยกัน
คือพี่เกดก็อยากจะเคลียร์
ใช่แต่ก็รู้สึกวันนั้นไม่ได้ไม่ได้เคลียร์กันนะไม่ได้คุยแต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยเขาไม่ค่อยเข้าใจก็คือว่าเรียลิตี้โชว์อย่างเงี้ยมันไม่มีสคริปต์ไงพอเขาไปดูพอเขามาดูอย่างเงี้ยเขาคิดว่าแบบเอ้ยมันดูจริงเกินไปมันดูเหมือน มันเป๊ะเกินไปอ่ะ
แต่ว่าถามว่ามีสคริปต์คอยนั่งบอกไหมว่าจะต้องพูดคำนี้พูดประโยคนี้ไม่มีหรอกถ้าเกิดพูดขนาดนั้นพวกหนูจะต้องมานั่งท่องบทก่อนที่จะเข้ารายการเงี้ย
สร้างละครเลยไหม วันนี้ทักกันเธอท่องสคริปต์หรือยัง
คงคงไม่ไหวอ่ะ จี คิว
พี่กัน พี่กัน
เป็นไง
เกินชอบสเปคคนเลยหน้าตาขึ้นมาสเปคที่สุดถามว่าจับต้องได้ไหมในโลกความจริง
พอถ่ายเสร็จนะแล้วพอตัดออกอากาศปุ๊บถ้าจูบได้จูบไปแล้วค่ะโดนด่าเลยค่ะ
มันก็ถามจริงชีวิตมนุษย์เคยเป็นติ่งไหมเคยเป็นคนที่เคยเป็นติ่งน่าจะเข้าใจไหมชอบมากๆชอบแบบนั้นแหละแล้วแบบมาว่าหนูแรงคือแบบ
ชอบมากๆ
<laughs> คือหนูชอบพี่กันแบบ crazy อะค่ะ
โจทย์แรกวันนี้คือนายแบบมาง้อขอคืนดี ผู้ชายเจ้าชู้เจอกับผู้หญิงเจ้าเสน่ห์
ก็โอเคเพราะว่าตัวเองอะ <laughs> ลุคนั้นอยู่แล้วลุคเป็น playgirl
นางปลื้มนางปลื้มอยู่
ดีครับหนึ่งสอง
จริงๆอยากจูบเลยด้วยซ้ำรู้สึกมันแบบจะกัดปากได้ดิดูเซ็กซี่มากและภาพมันจะออกมาแบบ perfect จูบกันแล้ว ฉันได้ดมกลิ่นแล้วนะ
นางไม่ใช่
ฉันได้ดมกลิ่นกลิ่นพี่กันฉันจำกลิ่นได้อยู่เลยนะ
แคมเปญแคมเปญ
อ๋อแคมเปญ
อันนี้จากหนึ่งไปสอง
เอ ไอ เอส
ไม่ไม่ได้ชอบหน้าอย่างนั้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอถามมีใครโดนนะ ทุกคนโดนใช่ไหมไอฉีดน้ำเนี่ยจากพี่อาร์ต
ตอนที่ไปดูย้อนหลังอะเห็นเห็นพี่อาร์ตฉีดทุกคนหน้าทุกคนเลยนะแบบอะอะไรอะคิดตอนอันนี้ก็ทีมบอกคิดว่าจะเอาน้ำมาให้ดื่ม
ใช่หิวน้ำจังก็แกล้งพี่ใหญ่ก็แบบร้อนจังเลยพี่ใหญ่ขอน้ำหน่อยสิเอาน้ำมาให้นางแบบหน่อย ไม่ใช่น้ำอย่างนี้ค่ะพี่ใหญ่
น้ำเปล่านะคะ
และโจทย์แคมเปญที่พวกเธอต้องเจอในสัปดาห์นี้คือ การถ่ายแบบโฆษณาให้กับ เอ ไอ เอส ครับ
You guys just take off your your clothes off. Yeah.
เออโอ้ใส่เสื้ออยู่ได้ตั้งนานขัดใจพี่เจ้มากเลย เห็นแล้วเขิน
เขินเหมือนกัน ของพี่เกดสวยมากนะเท่าที่เห็นรูปดู
ของพี่เกด
ตอน
วีคนั้น
ถ่ายอ่ะ ก็ถ่ายกันตามที่ซ้อมเลยนะ ตอนแรกๆก็ซ้อมซ้อมซ้อมก็ถ่ายตามที่ซ้อมท่าตอนที่ซ้อม เสร็จแล้วพอถึงเวลาที่ mentor สามารถเข้ามาได้เนี่ยพี่เกดแบบแบบพูดเลยอะแล้วก็แบบคือเขาเหมือนทุกครั้งอะพี่เกดแบบจับตรงนี้บอลต้องอยู่ตรงนี้คือเขา plan มาในหัวเขาแล้วอะ แล้วพอภาพมันออกมา มันต่างจากทีมอื่น แล้วก็มันดูเป็น fashion สุดๆ ก็รู้ว่าพี่เกดเขาแบบแนว fashion มาก
ก็ออกแนวพี่ใหญ่ไง
ขอสเปรย์น้ำ
Yeah, yeah. No, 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 wait. Stand here and spray it like, like that.
อ๋อโอเค One.
Yep. Okay. Okay. เร็ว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 
สองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
ดีด้วย
ทีมเราไม่ได้คุยกัน พี่ใหญ่บอกทั้งนั้นเลย พี่อย่างนี้ดีไหมพี่ ไม่เอาเปลี่ยนอย่างนี้โอเคเอาเฮ้ยพี่ชอบอย่างนี้โอเคเอาอีก
แต่แอนแบบเขาบอกว่าเขาไม่โอเคไม่ใช่หรอไม่กล้าจะ
แต่
จริง ๆ แล้วแอนสบายนะ เราชอบตรงที่ว่าแอนเนี่ย พอไปถ่ายกับผู้ชายแอนสบายมาก ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้เกรงอะไร ผิดตรงที่ว่าไม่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 ยิ้มอ่าใช่คือ confidence มีแต่ชีไม่ยอมยิ้ม คิดว่าแบบมันเป็นเซ็กซี่อย่างเดียวไง เพราะว่าพี่ใหญ่ก็บีบมาว่าต้องเซ็กซี่ แต่ว่าสปอนเซอร์จะเอาน่ารักแอนก็เลยงั้นฉันเซ็กซี่ตามพี่ใหญ่ละกัน ใช่
เออ ต้องอย่างนี้ค่ะลูกสาว
ลุ้นแอนอะ
แอนเนี่ย สมมุติว่าพี่ใหญ่กดไปสิบรูปนะเก้ารูปเนี่ยปากกันหน้าเหมือนเดิม
แอนก็ยัง หญิงว่าปีหญิงว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแอนมีความพัฒนาในเรื่องความมั่นใจแต่วีคเนี้ยมันหายไป
คนอื่นยิ้มแย้มสวยปิ๊งนี่ก็
ทีมดิฉันค่ะตอนถ่ายแบบโดนเลยค่ะ
โดนพี่ใหญ่ด่าค่ะ
ค่ะว่า
คุยอย่างเงี้ยถ่ายกันเองเลยปะ
ตอนนั้นคือเงือบกัน
กำลังหันไปคุยอยู่
หรือว่าเราลองนั่งไหมเปลี่ยน
ต้องปีนเข้าไปอีก
ถ้างั้นทำท่าที่มันเป็น
เสียเวลานะ
ไม่ต้องกระโดดสูง
ปล่อยนะปล่อยนะ ปล่อยนะปล่อยนะ อย่ากลัวนะ
โดนตากล้องด่าด้วยโดนพี่ใหญ่ด่าด้วยเหมือนแบบ ถ่ายกันเองไหม
ฟังหน่อยฟังฟัง ชิดเข้าไปต่อยดึงอย่าขึ้นมาเยอะเออ โอเค อ่ะไปจะโพสโพสบายหนึ่งสองสามมา
ก็ไม่รู้ว่ามาสนามฟุตบอลทำไมถ้าจะถ่ายแคบขนาดนั้นเอาตะข่ายมากางที่บ้านแล้วถ่ายก็ได้มั้งคือแคบมากแคบจนแบบ จะสิงกันได้อยู่แล้วอะ ต้องขอโทษพี่ใหญ่ด้วยนะคะที่วันนั้นพูดเรื่องตะข่าย ว่าแบบว่า เล็กจังเลยเวลาถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกจริงๆเขาว่าแบบมันเล็กมากตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันแรงคิดว่าตลกตลกแต่พอไปย้อนดูเทปก็ พูดแรงนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ
แลดูอุปสรรคเยอะแต่ว่าเขาชนะ